พี่รู้ไหมว่าขอบไหนนิยมไม่นิยม
ไม่ทราบนะฮะ
อ้าวทำไม
ขอบไหนเป็นปั๊มก่อนปั๊มหลังผมยังไม่ทราบเลยฮะเพราะว่าเวลาเราเอาไปให้ช่างปั๊มเนี่ย เราไม่ได้เขียนไว้นี่ พิมพ์หนึ่งพิมพ์สองพิมพ์สาม
เราไม่ได้เขียน
หยิบได้อันไหนก่อนก็คือปั๊มอันนั้น
เราไม่ได้เขียนว่าขอบตัดอันไหน
ฮะ
ตัวตัดไหนตัวตัดไหนตัวตัดไหน
ใช่ใช่ คือหนึ่งขอบเนี่ย หนึ่งตัวเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนไว้แล้วมันปั๊มได้อย่างเก่งไม่เกิน4 ถึง 3 ถึง 4,000 ตัวมันก็ต้องเปลี่ยนแล้ว5ตัวตัด
ตัวตัด ไม่ยังปัจจุบันนี้เจ๋งขนาดไหนก็ยังไม่เกิน
ไม่เกินครับเพราะว่าการกระแทกเนี่ยมันต่างมันทำให้ เหรียญเนี่ยขอบเหรียญตัวตัดเนี่ยมันจะสึกไปเรื่อยๆ
ครับ
ฉะนั้น ผมว่า ผมเป็นเจ้าของโรงงานผมยังไม่ทราบเลย
แล้วนี้เวลาเซียนชอบบอกว่าตัวตัดใช่ไม่ใช่ อันนี้มันยังตอบไม่ได้เพราะว่าลงตัวตัดแต่ละตัวนี่มันไม่ขอบของ
ครับ